สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่แพตตี้เองนะคะ ตอนนี้ก็ เมานิดนึงไม่ได้เมามากอะค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆเมามากเลยนะคะ เดี๋ยวดูกันเนาะว่าใครเมาบ้างนะ
ค่าจอดรถเท่าไหร่อ่ะพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่เมาไม่เมาค่ะ
เฟเมาไหมคะ
เพราะว่าต้องขับรถค่ะ เราต้องรู้นะคะว่าการที่เราอ่ะ ขับรถเราห้ามเมาเด็ดขาด
ถ้าเมาเลยนะคะ เราต้องดื่มแต่น้อยนะคะ
ค่ะ
ลูกโซ่เมาไหมคะ
ลูกโซ่เมามากค่ะ
แต่เดี๋ยวลูกโซ่ไม่เมาเลยเนอะ
จะสู้ลิปปิ้นได้ไงล่ะคะลิปปิ้นตอแหลค่ะ
ลูกเป็นไหมนะคะ
ลิปปิ้นตอแหลมาก
แต่ซียาดิ
จียา
มัวก่อน เห็นไหมคะ ไม่เมาเลยเพราะว่าซียาได้เลยนะคะ วันนี้เราก็มาพักผ่อนที่นั่งเล่นเนาะดู
เอาเฟรมมาแล้วเลยรถ
อุ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแพตตี้กลับบ้านก่อนนะคะงั้นเดี๋ยวเจอกันเนาะ ซียา